แล้วอย่างคุณหมอเพชรเนี่ยเข้ามาตอนไหนอะคะยุคไหน
เนี่ยเราเอามายุค4เพราะว่าพอยุค3ยุค3จะเป็นช่วงคุณพ่อคุณอามาทำยุค3เนี่ยถือว่าเป็นยุคท้าทายยาไทยมันเริ่มถูกมองเป็นยาผีบอกใส่สเตียรอยด์
อืม อืม
ยาปลอมยาเถื่อนกินแล้วไตวาย
อืม
เพราะฉะนั้นคุณพ่อกับคุณอาก็มองภาพร่วมกัน
ค่ะ
เราต้องทำสินค้าที่มัน มีประโยชน์และปลอดภัยแล้วก็ใช้รักษาคนได้จริงๆ
อืม
ท่านก็เริ่มสร้างโรงงานเริ่มทำมาตรฐานโรงงาน GMP
โรงงานคือที่ไหนคะ
เริ่ม โรงงานอยู่ที่นี่เลยค่ะเรามี2โรงงานมีโรงงานยากับโรงงานเสริมอาหาร
ที่ไหน ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำมาตรฐานขึ้นมาเริ่มมีการ ไปวิจัยกับหน่วยงานต่างๆพอทำมาถึงจุดหนึ่งเนาะ ก็เป็นยุคที่เราจะต้องหา Gen 4 มาต่อและตอนนู้นน่ะเราก็คิดแค่ว่า ถ้าเราเป็นหมออ่ะเราก็คือรักษาคนเนาะมันก็ได้บุญได้ทำความดีเหมือนกันแหละ แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองเรามาอยู่ในโรงงานที่ผลิตยาที่มันมีคุณภาพแบบมีวิทยาศาสตร์รองรับด้วยเพราะว่าตอนนี้เราจะรู้2แผนและ
อืม
แผนไทยกับแผนปัจจุบัน
ค่ะ
รู้2แผนและเรามาทำมันน่าจะมีประโยชน์ Impact ในภาพกว้าง ก็กลับมาแล้วก็เลยมาสืบทอดกิจการซึ่งตอนนี้ก็ยังทำคู่กับรุ่น3อยู่ก็คือคุณพ่อกับคุณอาค่ะ
ค่ะ ก็ยังช่วยกันดูอยู่
ใช่ค่ะ